สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มีรถมาอัปเดตสวยๆ อีกหนึ่งคันนะคะ ใครที่ตามหารถเจ็ดที่นั่งโฉมแชมป์อยู่นะ วันนี้มาแล้วอีกหนึ่งคันนะคะ รถสวยไมล์น้อยสภาพดีจริงๆนะคะ คันนี้เป็น Toyota Fortuner สองจุดห้า วี เกียร์ออโต้โฉมปี สองพันสิบสี่ จดสิบห้า นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล เป็นโฉมแชมป์นะคะ คันนี้สวยๆเลยเลขไมล์ แปดหมื่น กว่ากิโลนะคะ หายากแน่นอนสำหรับรถปีนี้ไมล์แค่ แปดหมื่น กว่ากิโลนะคะ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครหาอยู่รีบตัดสินใจเลยนะคะ รถคันนี้คาดการณ์ว่าอยู่ไม่เกินอาทิตย์แน่นอนนะคะ รถสวยเข้ามาอีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้นะคะ ที่ราคาจับต้องได้แล้วก็จัดเต็มได้เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าประวัติดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวรถกันเลย ออปชั่นคันนี้นะคะ ไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ก็จะมีไฟ multi-reflector นะคะ อยู่ในโคมเดียวกันแบบนี้นะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้ มีอินเตอร์คูลเลอร์ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของโฉมแชมป์เลย มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มีสเกิร์ตด้านหน้ามาให้เรียบร้อยเลย อ่า สวยๆเลย ได้แม็กหล่อๆ สวยๆ นะคะ มาให้เรียบร้อยพร้อมยางสไตล์ออฟโรดแบบนี้นะคะ ลูกค้าใครที่เน้นลุยๆ นะคะ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว คันนี้โคตรสวยเลยนะคะสำหรับ แม็กคันนี้นะคะ เป็นขอบ สิบแปด นี่เลย แล้วก็ได้ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ นี่ บันไดข้างทุกอย่างในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้าเรียบร้อย มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ติดฟิล์มมาพร้อมแล้วรอบคัน มีคิ้วกันสาดพร้อมแหลกหลังคาด้านบนให้เรียบร้อยเลย คันนี้ได้ไปคุ้มๆนะคะ เบ้ามือจับเป็นโครเมียม กระจกทุกบานเดิมหมดนะคะ โลโก้มาครบ แบบนี้เลย มาดูด้านในกัน เดี๋ยวนุกพาดูเลขไมล์ก่อน คือนานๆจะเข้ามานะ ไมล์แค่ แปดหมื่น กว่ากิโล แต่รุ่นนี้มีมาสองคันนะคะ อีกคันหนึ่งไมล์แสนสี่ ไมล์แสนสี่ก็ถือว่าใช้งานไม่เยอะนะคันนี้ได้ไมล์แค่ แปดหมื่นห้าพัน นะคะ คิดว่าคันนี้ไปไวกว่านะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อมาเลยนะ นี่พวงมาลัย multifunction เชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรศัพท์เข้าออกได้หมดนะคะ คอนโซลรถนะคะ ไม่มีช้ำ หน้าจอทัชสกรีนจากโรงงานให้เรียบร้อยนะคะ นี่ มีจอพร้อมกล้องถอย แอร์ปรับออโต้ เกียร์ออโต้เรียบร้อยนะคะ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้ได้เบาะหนังนะคะ เบาะหนัง คนขับเนี่ยปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เบาะไม่มีช้ำเลย มีร่องรอยตามการใช้งานบ้าง แต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานอยู่แล้วนะคะ มี ร่องรอยตามการใช้งานปกตินะคะ แต่เบาะไม่ช้ำเลยนะคะ ไม่มีแบบไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ นี่ สภาพสวยๆ บอดี้รถสวยๆ โครงสร้างเดิมๆนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ รอยเมคอาร์ตที่ขอบประตูตะเข็บต่างๆมาครบหมดนะคะ ไม่แค่แปดหมื่นกว่าโลโห ใครที่ได้คันนี้ไปโคตรคุ้มเลยนะคะ ต้องใช้คำนี้เลย <laughs> ใครที่สนใจนะ ติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ น็อตไม่มีแกะนะคะ เบาะไม่มีช้ำแบบนี้ ภายในไม่ช้ำสวยๆเลย ใช้ไปยาวๆคุ้มๆได้เลยนะคะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลย นี่แม็กสวยๆแบบนี้นะคะ หล่อๆเลย มีสเกิร์ตมาให้พร้อมนะคะ โลโก้รถคันนี้มาครบหมดนะคะ เป็นเครื่อง สองจุดห้า วี วี เอ็น Turbo นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ นี่เป็นรุ่นที่ขายดีอยู่แล้วนะคะ ใช้ดีใช้ทน อึดถึกทนอยู่แล้วรุ่นนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยลูกค้าใช้ยาวๆได้เลย อ่ะมาดูด้านหลังกัน คันนี้มีกล้องถอยด้วยนะคะ อ่ะ ดูด้านหลังกัน นี่เลย ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายนะคะ แบบนี้เลย ถ้าลูกค้าใช้เบาะด้านหลังนะคะ ก็จะเต็มคันรถประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ใช้ก็สามารถพับเก็บขึ้นไปได้นะคะ นี่เลย เบาะหลังนะคะ แทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ถือว่าสภาพใหม่มากๆ แอร์ทุกโซนใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ สวยๆ ฝากระโปรงท้ายนะคะ นี่ก็ น็อตไม่มีแกะนะคะ ประตูท้ายไม่มีแกะ น็อตไม่มีขยับนะคะ รถไม่มีการแบบโดนจิ้มตูดมาอย่างแน่นอนนะ คันนี้ นี่น็อตไม่มีแกะแบบนี้เลย ไม่แปดหมื่นกว่ากิโลนะคะ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้โฉมแชมป์ สีขาวสวยๆ คลีนๆแบบนี้นะคะ คุ้มแน่นอน อ่า อันนี้เป็นบอดี้รถนะคะ รอบๆคันนะคะ ได้แม็กหล่อๆไปให้ทั้งสี่เส้นแบบนี้นะคะ นี่ ซ้ายขวานะคะ เดิมๆ อยากดูรีวิวหรืออยากให้ถ่ายรูปตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ แจ้งมาได้นะ น็อตไม่มีแกะนะคะ บอดี้รถเดิมๆนะคะ โครงสร้างรถเดิมๆ ตะเข็บเดิมหมดนะคะ นี่ลูกค้าเช็คประวัติได้เลยคันนี้ การันตีรถสวย แม็กทั้งสี่เส้นก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะรถเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยนะคะ มาดูรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดี โฟร์ ดี นะคะ วี เอ็น Turbo เครื่องยนต์ดีเซลนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้านะคะอย่างที่ลูกค้าเห็นรถสภาพปี สองพันสิบสี่ นะคะยังสวยยังใหม่นะคะ นะคะเครื่องเดิมๆไม่มีดัดแปลงไม่มีเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนนะคะของเราคัดรถเข้ามาไม่เอารถที่เปลี่ยนเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนนะคะ เป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo นะคะลูกค้ามั่นใจได้เลยว่า เครื่อง วี เอ็น Turbo ถึกทนอยู่แล้วนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะน็อตไม่มีแกะแบบนี้เลยนี่ เครื่องแห้งๆนะคะระบบ เอ บี เอส ทุกอย่างมาครบค่ะหน้าเดิมตรงไม่มีคดงอแน่นอน จุดมาร์คสีรอยแต้มสีจากโรงงานมาครบหมดนะคะ เมคอาร์ตมาครบนะคะ นี่สวยๆ คันนี้ได้ไปนะคุ้มเลยเพจรถอยู่ครบนะคะเลขเครื่องในถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสติ๊กเกอร์มกโรงงานมาครบหมดจุดมาร์คสีรอยแต้มสีจากโรงงานมาครบนะคะ รถปีสิบสี่สภาพนี้ถือว่าโอเคเลยนะคะแผ่นกันความร้อนมาครบ ตาปั๊มต่างๆมาครบนะคะ รอยเมคอาร์ต นี่มาครบหมดนะคะตาปั๊มโตต้ามาครบหมด ก็ให้ดูกันคร่าวๆนะลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากสกรีนรถจริงด้วยตัวเองแวะมาดูได้เลยนะคะ ร้านอยู่ตรงถนนร่มเกล้าตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะคะใกล้กับมหาลัยเกษมบัณฑิต มาดูรถจริงก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะคะรถของเรา ดูได้นะคะลองขับได้นะคะ อ่ะใครที่สนใจนะคะรถคันนี้ย้ำรุ่นอีกทีหนึ่งนะคะ Toyota Fortuner สองจุดห้า วี อ่าเป็นโฉมปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า นะคะเป็นโฉมแชมป์ไมล์วิ่ง แปดหมื่น กว่ากิโลนะคะ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้รถเจ็ดที่นั่งไปใช้เลยสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวเวลามีรถสวยๆมาใหม่นะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะวันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ